เข้าไปดูเรื่อยครับ ให้ เรามิกก็ดู
ช่วง
พี่ไปแข่งเลย
จะมีช่วง inside ต้นกล้าช่วงซ้อมๆเนี่ย หลังจากวิ่งรอบสนามเสร็จก็มาเข้าฐานนะฮะ ชุดเล็กชุดใหญ่เข้าฐานที่หนึ่งพร้อมกันนะ เสาที่ตั้งๆอยู่น่าจะเป็นเดี๋ยวรอดู อ๋อพี่นนท์นะสลาลมนะฮะซิกแซก ฝึกความคล่องตัว ฐานนี้ฝึกความคล่องตัวซิกแซกซ้ายขวาสลาล่ม ปีเตอร์ ชิวไล วิ่งข้ามรั้วครับ ฐานส่วนใหญ่นี่จะฝึกความคล่องตัวบวกกับ กล้ามเนื้อช่วง ปลายเท้าให้แข็งแรง ทำให้ปลายเท้าตัวเองเป็นสปริงนะเวลาวิ่งมันจะมี ผลทำให้ speed ได้เร็วขึ้นนะอิมมาแล้วครับ <laughs> หายไปนานครับน้องอิม วันนี้คุณพ่อพามาวันแรกครับอ้าวล่วงแล้วใคร แหม ลิเวอร์พูลเสื้อสีแดงนี่เบรกแทบไม่ทันเลย แหม หรือว่า สปริงข้อเท้า ฐานต่อมาครับ ห่วงวงกลม บังคับให้ใช้ปลายเท้าวิ่งลงที่ห่วงฮะ ในอัตราส่วนที่สม่ำเสมอ ปลายเท้า ฝึกปลายเท้าให้เป็นสปริงปลายเท้าแข็งแรง ช่วงก้าวที่สม่ำเสมอครับก้าวด้วยปลายเท้านี่ จะทำให้สปีดเพิ่มขึ้น เวลาวิ่ง น้องอิมวันแรกฮะเสื้อสีกลม พี่ก้าวอ้าวพี่ก้าวเกี่ยวแล้ว ฟิล์มธรรมศาสตร์นะ ปีเตอร์ ชิวไล มีบอมศิษย์เก่า ผู้สาตูเบอร์21นะฮะ สีขาวบานเย็นเนี่ยบอม ติดประตูที่สุพรรณ เบอร์4นี่ใครวะ ฐานต่อมา เขย่ง เอ็ม เขย่งซ้ายเขย่งขวาฮะ นี่บอม พี่ภูมิอะ ชิข้าวมันไก่ ฐานถัดมาก็ <laughs> การ์ตูน การ์ตูนนี่ ซอย อยู่ในปลายเท้า ทรงตัวครับแล้วก็ปลายเท้า สัดส่วนในการฝึกก็จะเป็นช่วง ความคล่องตัว แบบ without ฟุตบอลนะไม่มีฟุตบอล ถัดมาก็เป็นการใช้เท้ากับลูกฟุตบอลนะ ในการฝึกแต่ละวันเนี่ย ช่วงนี้ without ฟุตบอลก่อน ภูมิผีแดงครับ <laughs> เพชรพิซซ่านี่บอส บอสยังก็ย่องเบาเลยบอสเนี่ย <laughs> อะไรอะไร
ลายเซ็นด้วยเลย
ชุดเล็กนะฮะ อันนี้ชุดเล็ก
ได้นั่งดูทีมพรีเมียร์ลีกได้นั่งดูลิเวอร์พูลแมนซี
สไลด์กลับหลังฮะ
เราได้
ขานี้
เป็นเงินเดือน
มีผลกับการพลิกบอลนะ โยกซ้ายไปขวาโยกขวาไปซ้ายครับเวลาพลิกบอล
ก็พออยู่เพราะว่าเขา
หันหน้าเข้าหาบอลนะแล้วพลิกไปอีกด้านหนึ่ง
ฟรีอะไรพวกการอยู่การกินฟรีหมด
ครับ
ภูมิครับเบอร์4น้องภูชื่อภูครับไม่ใช่ชื่อภูมิ
ถ้าชัยไม่มีแล้ว ยิ่งดี ผู้ชัย
ลมดีครับวันนี้เย็น
เขาจะให้คนไทย
ซิกแซก
ไปสัมผัสเวทีฟุตบอลในยุโรปให้ได้ ก็ไปได้ เขาจะดึงตัวสุพ